วันนี้เราก็มาดูภารกิจกดเสาของหัวหน้าจร๊ยนะคะ มาแล้วมาแล้วเสาต้นที่สองมาแล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โคยางอยู่แม่โคยางอยู่ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่โคยางก่อนอีกนิดนึง อ่าเดี๋ยวเขาโยกหายแป๊บนึงอ้าววัดวัด วัดอ้าววัดแล้วเอาลงเสา เดี๋ยวเดี๋ยวพูดหนึ่งซอยซอยอึ๊บ อ้าว
ไปข้างหน้าหมดข้างหน้าหมดเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีนี่
เอาแบบ
ยังยังยัง ระยะได้แล้ว
เอา
ไปยัง
พอไปเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าตรงไหนแบบไหน เอาเอาขึ้นเอาขึ้นนิดนึงก่อนเอาขึ้นนิดนึงก่อน เอาปาดึงขึ้น อ่าแบบไหนอีก อ่าตะวันตกหน่อยนึงตะวันตก ได้ไป ตะวันตกอีกเอาดันเอาทางล่างดัน เอาลง เอาลงลง ปัก มันอ่ะ อึบอึบ อึบ ซอยกันซอยกันลงไปแม่ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึบอึบ ข่อยคือทุลักทุเลแถนอประธานนี่ เดี๋ยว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  โซเน่าไปนิดนึงหรือเปล่านี่นี่ คือโซเน่าแต่นอเนาะ อึบเอา ไปตะวันออกเอิบเออเอาเอาประคอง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 ไว้ โอเคไป เอาค่ะเด้อ กด ยาว ยาวเลย เอาเล็กอีกอีกอีก ไปอีกเอาเอาอีก อีก อีก ไปอีก พอไปตะวันออกหน่อยนึงโยกไปตะวันออกหน่อยนึง พอไปพอไปเอากดกดอีกกด กดอีก เออ สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วโอเค อ้าวถอดน็อตโอเคค่ะตกลง อีสันเสียง
แกกินเหรอ
<laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องจังมือนี่ยายพึ่งพาพี่เอฟซีมาเบิ่งอีหยังดอกเด้อ <laughs> เอา อย่าให้มันหายเด้อน็อตนั่นบ่มีอีกเด้อเอาไป
ไป ไหนต้องมีใครดูเก็บ แล้วในไฟเดี๋ยวอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อเตรียมแนววัดลงไปเด้อนั่นน่ะ มาแล้วค่ะ อ้าวขึ้นขึ้นปุ้งกี้ขึ้นปุ้งกี้ โอ้ เอาคล้องใส่ขึ้น เอาไว้นั่นแหละเอาไว้ในปุงกี้เดี๋ยวเขาไปเฮ็ดเองเออนั่นละลงมาเจ้านั่น เอา เอ๊ะ <laughs> มีเบิ่งหนังหนาเพิ่นอยู่นี่เฮ้ย คักพาเอ็ดหนาซีเรียสคักเพิ่นเด้ โอ้ยหัวหน้าเอ้ยหัวหน้า เออเอากดลงเอา อืม เอาถ้าเบิ่ง มันแม่นหยังอยู่ใต้ตมนั่นโอ้ยแผ่นบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาเอามาแอบแอบใส่ อืด อ้าวมาแล้วอ้าวเสาที่สี่มาแล้วพี่น้อง เอามาเบิ่งเสาที่สี่ โอ้ยฟังเสียงเจ็บพึ่งไปอีกจักหน่อยเด้อเจ็บ เอฟ ซี เอ้ย เอาซอยจับซอยจับจับจับ อ้าวจับแล้ววัดจับแล้ววัดอ้าวจับจับ อ้าว อ้าวหมุนหมุนให้มันได้ก่อนหมุนให้มันได้ก่อน อ้าวตะ ตะไคร้เล่นก่อน แบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวปาเดี๋ยว แบบไหนอีก อ้าวลง ลงเบาๆลงเบาๆก่อนอ้าวอ้าวแบบไหนอีกอ้าว
เอาลงลง
เอาลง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  โอเคไปซ้ายขวาตะวัน ฮะ เอาขามาทางไหน
ไปแล้ว แล้วไป
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ก็ต้องขึ้นรถ
พอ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  เอาลงบ่ ลงลง ลงเลยลงเลยพุ่น เอาจับจับจับไว้จับไว้ เดี๋ยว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 บิดบิดบิด บิดไปทางไหนบิดไปทางไหน เอาลง ลงลงลง ตะวันออกตะวันออกเอียงไปตะวันออก พอพอเอาลง ลงยังลงเอาลงเลยลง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  เอาลงลงไม่ลงไปลงไปอีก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  เอาอีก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 เอาเอาอีกอีกอีกได้อีกพอดีอีกอีก ได้อีกเอาเลย โอเค เอาปลดน็อต โอเคค่ะ เมื่อยจักหน่อยนึงเนาะค่ะ เอฟ ซี เอ้ย เจ๊พึ่งก็เสียงแหบแล้วล่ะถ้าพ่อห้องบอกเพิ่นเพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะผู้หนึงก็พุ่น ผู้จัดการใหญ่เพิ่นยืนอยู่พุ่น ถ้าบอกทิศทาง เจ๊พึ่งก็ยืนบอกหมู่เพิ่นหมู่นี้ เอาเอาใส่ เออเอาไปยกไป อ่า ภารกิจเสาที่หามาแล้วจ้าภารกิจเสาที่หา มาอีกแล้วมาแล้วอ้าวคานมา คานมาลากมาอืดจึบ อ้าวเอาดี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 เอาจับจับจั บเอาผู้หนึ่งวัด เอาวัดวัดวัดให้ได้ก่อนวัดเอา เอาอย่าเฝ้าลงนะอย่าเฝ้าลง วัดได้ไป ทิศทางไหนหันไปทางไหน ถึกเดี๋ยวเอาโอเคไป โอเค อ้ำเออเอาเอาลง ลงลง เอาประคองประคองประคองไว้ประคองไว้ เอาลงอึ๊บ เอาเอาลงลง เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ถอแป๊บเล็กแป๊บนะมันเอาบ่ออก โอเคไป โอเคไป ไปตะวันตกตะวันตกตะวันตกหน่อยหนึ่งตะวันตกหน่อยหนึ่ง ตกตกอีกหน่อยหนึ่ง ตะวันตกอีกพอไปเอาพอพอ ลง เอาตะวันออกหน่อยหนึ่งตะวันออกโยกตะวันออกนิดนึง พอพอเอาเลย ลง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  อีกอีกอีก อีก อีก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  โอ้ กดอีกได้บ่กดอีกได้บ่ บ่กดเหรอ อ้าวคืนปุ้งกีถอดน็อต โอเคค่ะ ภารกิจห้าเสา เสียงเจ๊พึ่งก็แหบแล้ว ขอบคุณสำหรับผู้ที่ทนฟังเสียงเจ๊พึ่งได้จาก เอฟ ซี ทั้งหลาย เจ๊พึ่งขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีจ้า